สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today ค่ะ วันนี้คลินิกเพื่อครูเกษตรจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกฎหมายโดรนในไทยที่ควรรู้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การนำโดรนมาใช้ในทางการเกษตรเนี่ยหรือนำมาใช้ในงานอื่นๆนะคะ ผู้ใช้เนี่ยควรจะรู้จักกฎหมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานโดรนให้เข้าใจก่อนนะคะ โดยดูที่ราชกิจจานุเบกษาและประกาศกระทรวงคมนาคมนะคะ มีการกำหนดหลักเกณฑ์การอนุญาตและเงื่อนไขในการบังคับ หรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน ประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอก เพื่อเป็นการควบคุมการบินตามกฎหมายของไทย หากผู้ใดกระทำความผิดต่อกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ โดยราชกิจจานุเบกษาข้อ 4 นะคะ มีหลักเกณฑ์และมีการแบ่งอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ดังนี้ 1. ประเภทที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการเล่นเป็นงานอดิเรก เพื่อความบันเทิง หรือเพื่อการกีฬาค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 2 ขนาดก็คือ โดรนที่มีน้ำหนักไม่เกิน 22 กิโลกรัม และมีน้ำหนักที่เกิน 2 กิโลกรัม แต่ไม่เกิน 25 กิโลกรัมค่ะ ประเภทที่ 2 ประเภทที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นนอกจากข้อ 1 ที่พูดไปนะคะ ที่มีน้ำหนักไม่เกิน 25 กิโลกรัม ดังต่อไปนี้ เพื่อการรายงานเหตุการณ์ หรือรายงานจราจร หรือสื่อมวลชนนะคะ 2. เพื่อการถ่ายภาพ การถ่ายทำหรือการแสดงในภาพยนตร์หรือรายการโทรทัศน์ ประเภทที่ 3 เพื่อการวิจัยและพัฒนาอากาศยาน ประเภทที่ 4 เพื่อการอื่นๆ สำหรับผู้ใดประสงค์จะบังคับ หรือว่าจะปล่อยอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกที่มีน้ำหนักเกิน 25 กิโลกรัมนะคะ ให้ยื่นขออนุญาตต่ออธิบดีเป็นกรณีไปค่ะ จะเห็นได้ว่านอกจากในแง่ความคุ้มค่าการลงทุนนะคะ ความต้องการของผู้บริโภคแล้ว การนำเทคโนโลยีโดรนมาใช้ยังจำเป็นจะต้องศึกษากฎหมายกฎเกณฑ์ข้อบังคับของไทยด้วยจะเป็นประเด็นสำคัญนะคะงั้นเพื่อนเกษตรกรท่านใดที่จะนำโดรนขึ้นบินนะคะ ในการให้บริการลูกค้าต่างๆนะคะ ในนาข้าว หรือว่าในพืชไร่พืชสวน อย่าลืมศึกษากฎหมายตรงนี้ให้ด้วยแล้วกันค่ะหากเพื่อนเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจต้องการปรึกษาเรื่องการประยุกต์ใช้โดรนในวงการเกษตร สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกเพื่อครูเกษตรได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ